คืออะไร เอาดูดิ ผักตัวเองอยู่ไหน ผัก เอาดู ดู ชี้ ชี้ ชี้ดิ ผักอิง ผักอิงที่ปลูกอันไหน จำได้ไหมน่ะ นู่น ตัวเขียวนู่น นู่น เดินไปดู เดินฝั่งนู้นดิ เดินไปดูดิ มีอะไรกินมันไหม อิง เดินไปดูดิ นี่ครับ ผักไม่สมบูรณ์เท่าไหร่นะครับ แต่ปลูกลงกระถางก็
อิงสมบูรณ์ค่ะ
สวย สวยอยู่นะครับ สวยอยู่ ใช้ได้อยู่ ไหน ไปดูผักอิงนี้ ผักอิงตัวไหน ไปชี้พ่อดูดิ
ไออิงค่ะ
เออ เอานั้นไปชี้ตรงนู้นดิ ใช่ไหม ใช่ต้นนั้นไหม เออ อย่าไปตีมันจะหักดิ เฮ้ย ขี้ดื้อ
บายบายมั่ว